สวัสดีคร
สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนมื้อนี้นี่พาพี่น้องมากินแจ่วฮ้อนเนื้อจ้ะนาง
ั บ
request มานะคะ พี่น้องนี่อะแจ่วฮ้อนเนื้อนะคะ โปรโมชั่นพิเศษซุปเนื้อนะคะ พี่น้องสองขวดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนนะคะ มีจำนวนจำกัดเด้อเพราะว่าพี่น้องที่สั่งไป เขาเรียกร้องมาจัดโปรให้แน่ จัดโปรโควิดให้แน่อีหล่าจัดให้เต็มที่ได้อพี่น้องร้อยห้าสิบบาทได้สองขวดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะ มาพี่น้องมามาจวดนำกันบัดที่นี่เอาปาเริ่มเลย
มา มากินด้วยกันนะครับ ไอ้เหี้ย น้ำเก๊กฮวย
สดชื่น เป็นธรรมดานะ สิงขนองรำนะพี่น้องนะเบิ่งพี่น้อง
อากาศเริ่มเย็นแล้วแล้ว
ให้เขากินแจ่วฮ้อนไปก่อน อีแม่จัดมาให้จ้ะ ตับสดกับเนื้อพลอยๆนะเบิ่งแจ่วเพียอืมไม่แตกอื้อหือหวาน
หวานอีกแล้ว มากินข้าวด้วยกันนะครับ มาตอนค่ำทุกที่เลย เรามารอบค่ำเขากำลังจะนอนกันแหละ
อืมแซ่บหลายอืม
อร่อย
เป็นไงนัวปะ
นัวน้ำมันเข้าไปอยู่ในวุ้นเส้นเลยนะ
อืมจุบไปสดไป ของข้ออีหลีพี่น้องอืมอ๋อปาดนัวแหงเอาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง เข้มข้นและนัวเนาะป้าเนาะ แจ่วฮ้อนเนื้อมันเป็นซุปเนื้อนะพี่น้องนะ เข้มข้นนัว
ถ้าอยากรู้ว่านัวแบบไหนต้องลองนะครับนัวนัว
อืม เบิดมือท่านกินข้าวอยู่จ้ะ
วันนี้งานมา งานเยอะวันนี้ตามไล่ยักษ์ นี่ข้ามมื้อแรกของวันนั่นเนี่ย
ใช่
แต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวที
พี่พอพี่แม็กอะเพิ่นกินไปแล้วจ้ะ ขนาดเราปิดไว้เนาะป้าเนาะมันยังมันยังร้อน
ขอน้ำซุปหน่อย ร้อนๆนัวๆ
อื้อหือ จริงๆเวลาเรากินแจ่วฮ้อนขาลายเนาะเราเอามาลวกๆเอานะพี่น้องน้ำพลอยๆแต่อันนี้เนี่ย แต่ต้มที่เดียวเลยจ้ะเสียเวลา
ได้รวมไปเลย
ถ้าเนื้อขาวๆจังซี่นี่ เนื้อหมู เขาต้มสุกแล้ว อันนี้ดำๆสิเนื้อวัว
น้ำซุปอร่อยมาก
เป็นไดตามสโลแกนที่หนูว่าไหม
อืม เข้มข้น
บ่ได้บ่ได้ตั้งขึ้นมาดิพี่น้องคือเรากินแล้วอ่ะเราสัมผัสได้เรารู้สึกยังไงอ่ะสดแหละแซ่บสดแหละนัวสดให้มันหมดเลยพี่น้อง มันนัวอีหลีจ้ะ ของค่อยอีหลี สัมพ่อพี่เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นมักเนาะเอ้าจุอีกรอบ อืม
นัว ลอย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  สดเร็วลาว
อืม นี่พี่น้อง คอมเมนต์ว่าอะไรนะ
สดเร็วลาว
อีหล่าก็อ่านเป็นเป็นภาษาไทยภาษาอีสานเท่าเนาะ สดแล้วลาว แล้วก็เฮ็ดหน้างงๆอะไรป้าอ่านอีกทีดิไม่เข้าใจสดแล้วลาวสดแล้วลาวหมายความว่าไง แฟนก็เลยอ่านเป็นภาษาลาวให้ฟังเอ้ยภาษาไทยให้ฟังว่า
สดแล้วลาว
แปลว่า
สดอีกแล้ว
สดอีกแล้ว มาสดมาแสบน้ำกันเด้อจ้า อืมปลาทิชชู่เช็ดเนี่ย
แซ่บแรง
อืม อืม
ใครอยากรู้ว่านัวแค่ไหนต้องเอาไปลอง นัวก้องจริง
อืมเชิญแก้วหน่อยดิ
โอ้โห
น้ำเขียวกับเก๊กฮวย อืม เฮ้ย มันได้ฟีลลิ่งนะพี่น้อง ดูดิ หม้อนี้ไอร้อนมันยังดีเลยอ่ะ อ้าว ผักนี่มันแบบละลายนี่เนาะ ผักบุ้ง อืม
โอ้โหดูมันเข้าไปในเส้น
อืม
ร้อยเลยปันนี้
ดูพี่กายมองหน้าหนูเลย
เนี่ย
แม่จะสดแห้งหลาย
พวกสูกินอะไรกันวะ
ฮะ
หมูมันติดกัน
เดี๋ยวหม่าม้าทำให้กิน ร้อน เป่าก่อน
อืมร้อนของจริง
อืม มันอิ่มน้ำสดด้วยนี่เด้อ สดเลยมันนัวพี่น้อง ของข้ออุ่นๆท้องอุ่นๆลำไส้ อืม อืม ตับอร่อยมากเลย ตับง่วงไปพี่น้อง ต้มซุกอ่ะมันมัน ผู้ใดบ่กินอันงัวก็กินอันตับหมูเลยเด้อพี่น้อง แซ่บเพื่อน ใส่เห็ดเข็มทองกับฟินยำไปดังกรุบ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 ใช่ไหม ผู้เฒ่ากินได้ได้พี่น้องเห็ดเข็มทองมันมันยำง่ายแต่ว่าอาจจะว่า เขาซี่แขวนี่เด้อพี่น้องเด้อ อืม จะมีใครกินดึกเหมือนเราไหมเนี่ย จะ
เฮ้ย
จะมีผู้ใดอยู่เป็นม่วนอีหล่าพากินกับสามีบ่พี่น้องกินดึกปานเนี่ย
เมื่อเรากินรอบดึก
อืม อ๋อนัว
โอ้ สดไปหลายถ้วยนะ ใครไม่เคยสั่งต้องเอาไปลองดูนะครับ
โอ้ข่อยส่วนหลายข่อยฮ้อน
โอ้
ฮ้อนในคอพี่น้อง
จะได้รู้ว่า มันนัวแบบไหน
เอาจุอีกทีจ้า
อุ้ยอุ้ยมอเดินได้เว้ย
อืม
พักก็ได้ทีแล้วทีนี้วุ้นเส้นก็ได้ทีแล้ว
เปื่อยๆเนาะ
อือ
อร่อย
ดูดิ แห้งอย่างเยอะอะ
อืม แฟนอีหล่าเพิ่นเป็นคนขาวเลยพี่น้องเนาะ ตังจีนใช่ไหม
อืม
ตังจีนผิวขาว
ทำไมออกกล้องแล้วเราขาวจังวะ
เออป้าคนขาวอ่ะ ข่อยนี่คนดำ คนแหล่ เอ้ยแสบแห้งพี่น้อง เนี่ยนะจ๊ะเนี่ย โปรโมชั่น สุดคุ้มสุดพิเศษพี่น้องขอมาอีหล่าจัดให้ได้พี่น้องเด้อซุปเนื้อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่น้องได้สองขวดนี่ซุปเนื้อนะคะ
กินกินในช่องหม้อเนาะ
มีอ่ามีจำนวนจำกัดได้พี่น้องเด้อไก่สิเมิดเลยได้พี่น้องจ้าเพราะว่าวันนี้เราโอ้โห
โอ้โหวันนี้ขายไปเยอะมาก
ร้อยก็ขวดพี่น้องว่ามันจะสองร้อยขวดติโบนะ
อืม
ถ้านับว่าผิดนะจ๊ะพี่น้องเอ้า แซ่บไปน้ำกัน ช่องทางการสั่งซื้อกะ วุ้แต่กินแหละพี่น้อง เพจอิล่าพากิน
ตักเจ็ดเลยข้อความเลย
ตัวจริงนะ พี่น้องอ่ะหลายท่านลงโอนเงินไปเพจปลอมนะพี่น้องเพจปลอมนั่นเป็นเพจของน่าจะเวียดนามนะ
ระวังนะ อืม
เพจปลอมด้วยพี่น้องเด้อเขาดูดคลิปไปนะระวังกันด้วยนะจ๊ะมีหลายเพจนะจ๊ะ
ต้องมีคำว่า ต้องมีตัวจริงเลยนะ
ใส่รูปโปรไฟล์ล่ะแล้วก็ซื้อว่าอิหล่าพากินผมนั่นคือเพจปลอมนะคะถ้าเพจจริงอ่ะอิหล่าพากินตัวจริงนะคะพี่น้องก็จะมีการอัปเดตการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะคะ
ไอจุดใส่เสื้อสีม่วงอ่ะก็ปลอม
อืม รูปอิหล่าพากินเนี่ยชุดสีแดงด้วยพี่น้องแล้วก็ซื้ออ่าเพจก็อิหล่าพากินตัวจริงนะคะสังเกตได้จากคลิปมันจะไม่มีไฟล์คลิปจะเป็นไฟล์เต็มไม่ย่อไม่ยืด
ภาพมันจะสวยๆชัดๆ
ใช่แล้วก็อ่าไฟล์เต็มทั้งหมดนะคะไม่มีโลโก้อื่นจะมีโลโก้อิหล่าพากินตัวจริงนะคะแล้วก็จะมีการอัปเดตนะมาเรื่อยๆนะคะพี่น้องจ๋าบ่นิ่งเงียบการตอบก็จะไม่ได้ตอบคำเดิมๆนะคะจะเป็นตอบพูดเล่นคุยกับพี่น้องทุกท่านเด้อบ่แม่นว่าสวัสดีจ้ะขอบคุณค่ะอย่างเดียวนะพี่น้องนะสังเกตได้ง่ายๆเด้อ
อืม มีทุกวัน
อืม
ช่วงนี้คนโดนปลอมเฟซกันมา
อืม
ระวัง พัดวงพัดเวิร์ดเนี่ยระวังเลย E-banking ก็เหมือนกัน ชอบส่งจอบ message แปลกๆมา ไม่มีหรอกธนาคารก็ส่งแบบนั้นมา จำไว้
อืม บวกยังไงบวกยังไงบวกยังไงอ่ะบวกยังไง
ว่าใส่เนื้อเยอะไปป่ะ
ไม่เยอะหรอก หลังไมค์ก็ ฟาดเรียบนะคะเห็นหน้าเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะนะเคยได้ยินไหมของน้องจ๊ะอาสยามนะ เออน้ำเก๊กฮวยนี่สดชื่นจริงเนาะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้าสดบาทสุดท้าย คลิปมันยาวนะพี่น้องนะ เดี๋ยวสิพากันรับ เกินคลิปนะ เมืองไปนอนรับเอาตื่นขึ้นมารับไปตอนไหนวะสิวางสิล่ะ ว่านี่ไงตับ นัว เลิศมากจ้ะพี่น้องเอ้า ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองกินแจ่วฮ้อนอิหล่าพากินนะคะ จัดโปรสุดคุ้มนะคะสำหรับอ่าพี่น้องทุกท่านที่เรียกร้องโปรโควิดหน่อยโปรโควิดให้หน่อยนะจ๊ะจัดไปเลยค่ะ ซุปเนื้อนะคะพี่น้องจ๋าซุปเนื้อสองขวดเพียงราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินเท่านั้นนะจ๊ะผู้ใดสนใจอยากจะลองชิมความแซ่บความนัวความเข้มข้นที่ลาบอกนะ ทักแอด ลิงก์ใต้คลิปมาเด้อจัดเด้อหรือทางเพจอิหล่าพากินตัวจริงนะคะสำหรับแรงนี้คือนี่ราตรีสวัสดิ์สวัสดีจ้า